บอกเขาว่าการที่เราต้องทำอาการแบบนี้อาการแบบการที่ว่าเราให้อภัยเขาเนี่ย
อืม
เหตุผลเพราะว่ามันเป็นหลักของการกระทำ action reaction นะจ๊ะคือเหตุที่มีเนี่ยมันผลที่มีหรือว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมันมีการทำเหตุก่อนหน้านี้แล้วจ้ะการที่เขาจะต้องมาเบียดเบียนเราเนี่ยมันก็เกิดจากเขาถูกเบียดเบียนโดยเรามาก่อนแล้วแล้วมันก็มีการทำการเบียดเบียนสลับกันเนี่ย action reaction action reaction เนี่ยที่เขายกตัวอย่างเวลาโยนลูกบอลเข้าลงไปที่พื้นเล่นบาสอย่างเงี้ยลูกบอลก็ต้องกระเด็นกลับมาจ้ะถ้าโยนลงไปแรงกระแทกไปแรงลูกบอลก็กระเด็นกลับมาแรงสะท้อนออกมาค่ะดังนั้นอาการที่เราจะต้องให้ให้คืนเขาอะในความหมายของศัพท์เราเราลองหาคำว่าเราให้คืนเขาอะเราเอาคืนให้คืนเขา
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราให้คืนเขานี่ถ้าเขาจะต้องเอาเอาธาตุที่เป็นของหยาบเราก็ต้องให้เขาถ้าเขาต้องการทำที่เป็น BARAMI สามสิบทัศละเอียดก็ต้องให้เขาซึ่งทั้งหมดแล้วอ่ะที่เราไปทำลายเขามาคือ BARAMI สามสิบทัศนั่นแหละจ้ะจะเป็น
อืม
BARAMI สามสิบทัศบวกกับ BARAMI สามสิบทัศของการให้รับทางสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญทุกส่วนในส่วนนี้เราไปทำลายเขาซึ่ง BARAMI สามสิบทัศนี้ BARAMI สามสิบทัศสองอย่างนี้เนี่ยเขาจะเขาจะมีส่วนที่ที่ทำให้เกิดขึ้นหรือที่เราสังเกตจะมีอยู่สองส่วนเมื่อกี้อ่ะ BARAMI สามสิบทัศและ BARAMI สามสิบทัศของการให้รับอโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญกับนิพพานทำบุญทุกส่วนสองอันนี้รวมเป็นหนึ่งเนี่ยนะไอ้ที่รวมเป็นหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราทำลายเขาก็คือเราทำลายส่วนที่รวมเป็นหนึ่งอันนี้ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่รวมเป็นหนึ่งเนี่ยเขาไปบังคับเอาธาตุละเอียดและก็ธาตุหยาบรวมเป็นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าปัจจัยสี่เนี่ยตกลงเราไปทำลาย BARAMI สามสิบทัศเขาอะที่อยู่ในรูปแบบที่เป็นทั้ง BARAMI สามสิบทัศและ BARAMI สามสิบทัศที่ที่ทำให้เกิดปัจจัยสี่เนี่ยฮะดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนะตอนนี้คือเราต้องใช้คืนเขาอะจ้ะเราต้องเอาคืนเขา เงื่อนไขของการเอาคืนเนี่ย จะทำให้เกิด BARAMI สามสิบทัศของทั้งผู้ให้และก็ผู้รับจ้ะ ดังนั้นภาษาที่เราจะต้องใช้เนี่ย ก็ต้องเป็นรูปแบบว่า เรา เราคืนเขาอ่ะ ให้เป็นรูปแบบนี้จ้ะ เขาจะตั้งคำถามว่าคืนเขายังไงเหรออะไรเงี้ยแต่ถ้าจะบอกว่าอภัย
อืม
มันก็จะแบบทั่วๆไปที่เขาใช้กันแหละจ้ะใช้อภัยนะทั่วๆแล้วมันก็จะจบ เพราะเขาเข้าใจรูปแบบเขาว่าอภัยมันคือแค่นั้นจบ แต่มันไม่รู้ว่ามันเกิดจาก การทำลายกันไปกันมาอย่างเงี้ยฮะหรือเป็นการใช้คืนอ่ะ แล้วถ้าเป็นการใช้คืนแล้วทำให้
เพราะฉะนั้น
ทำให้ได้เพิ่มขึ้นด้วย ทำให้ ทำให้ทั้งผู้ให้แล้วก็ ผู้รับได้เพิ่มขึ้น เนี่ยเขาก็จะอยากจะทำการ การใช้คืนจ้ะ
อืม
ซึ่งในภาษาคำว่าใช้คืนบางที่เขาก็บอกว่าให้อภัย แต่พอบอกให้อภัยเขาก็จะรู้แค่คำว่าให้อภัยในเงื่อนไขอย่างนั้นแต่เขาไม่ไม่รู้ถึงขั้นตอนว่ามันคือการ การใช้หนี้คืนเขาอ่ะ คือการเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้ อย่างเงี้ยจ้ะ ในศัพท์ที่เราจะต้องหามานี่นะฮะ คือการว่าเราจะต้องใช้คืนเขาเพราะเราเอาเขามาแล้วเงื่อนไขของการใช้คืนเนี่ย เราได้เราจะได้เกิดขึ้นด้วยนะแล้วก็ เขาเอง เขาก็จะได้ สิ่งที่เป็นของเขาคืนด้วย แล้วเราเองอ่ะก็จะได้คืนเพราะว่า เมื่อเราให้ เขาก็จะให้เรามาอีกอ่ะ ก็ใช้หลักของ action reaction เหมือนเดิมอะไรจ้ะ เนี่ยฮะทำไมเราถึง ได้เพิ่ม แล้วทำไมเราต้องให้ก็ไปเป็นของเขาอ่ะ เราให้สิ่งที่มันเป็นของเขา เป็นสิ่งที่เราไปเอาเขามาหรือทำลายของเขาเนี่ย มันน่าที่จะให้อีกนะเพราะว่าเมื่อให้แล้วเราจะได้เพิ่มด้วย เพราะว่าเขาก็ต้องให้เรากลับมาเพราะมันเป็น action แล้วก็ reaction เขาไม่ให้เรากลับมาไม่ไม่ได้อย่างไม่มี เพราะขนาด ที่ ที่เขาทำกับเราเนี่ยยังทำเลยอ่ะ มันจะเกิดผลว่าเขาทำกับเรานี่ไง เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราให้ไปแล้วแล้วเขาจะไม่กลับมานี่ไม่มีจ้ะ แกกลับมาส่วนกลับมาเป็นรูปแบบ รายละเอียดแบบยังแบบยังไงขั้นตอนยังไง ก็ต้องติดตามคำอธิบายเข้าไปอีกอะจ้ะ แล้วก็จะออกมาในรูปแบบเป็นทั้งปัจจัยสี่เป็นทั้งบริษัททัศน์ละเอียดด้วยจ้ะทั้งหมดเลย ส่วนกรณีของเรื่องราวที่เราพูดถึงอะฮะ เราอยู่ณตำแหน่งของการเป็นพระผู้สร้างจ้ะ ทุกท่อฐานบุญทุกความเป็นไปทุกเรื่องราวอะ เราเปรียบเสมือนพ่อแม่จ้ะ แล้วเราก็เห็นว่าลูก ลูกชุดนั้นเขากำลังอยู่ในส่วนงานนั้นลูกชุดนั้นเขาอยู่ส่วนงานนี้ ลูกนี้เขากำลังอยู่ในวงจรนี้ เขากำลังอยู่ในเงื่อนไขนี้ซึ่งเงื่อนไขนี้ มันจะไปโยงกับ แหล่งกำเนิดที่เราหล่อเลี้ยงอยู่แล้วเลยจ้ะ แต่คราวนี้ถ้าเรายึดเขาขึ้นมาว่ามาอยู่ระดับเดียวกับเราอ่ะเป็นที่พึ่งอย่างเงี้ยฮะ เป็นที่หวังเงี้ยจ้ะ เช่นเราไปหวัง ผู้นำอย่างเงี้ยฮะเราไปยึดหวังผู้นำอยู่ตอนเนี้ย ซึ่งเราไม่เราไม่ต้องเป็นอย่างนั้นจ้ะ เราเป็นผู้ที่ดูผู้ที่ควบคุมเราเป็นพ่อแม่เรารับรู้ว่า มีพฤติกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งพฤติกรรม นั้น พฤติกรรมนั้น เป็นของจริงไหม ในเรื่องราวมันก็มีความเป็นของจริงอยู่จ้ะ ของจริงคือยังไง การถ่ายทอดของเขาเขาถ่ายทอดมาเนี่ยสังเกตนะเขาก็ถ่ายทอดในเรื่องของ สิ่งที่เป็นบุญสิ่งที่เป็นบาปอะจ้ะ แต่เวลาเขาพูดคำว่าสิ่งที่เป็นบุญเป็นบาปถ้าเราไปดู จากการถ่ายทอด ที่เขาแสดงละครกัน ที่พัฒนายุคขึ้นมาเรื่อยๆยุคขึ้นมาเรื่อยๆหรือไปดูหนังอะ ในคำว่าบุญ คำว่าบาปอะ เขาจะมีการถ่ายทอด ที่เป็นตัวระบุว่านั่นคือบุญนั่นคือบาป พัฒนามาเรื่อยๆนะเราไปดูนะจ๊ะ แต่คราวนี้ เรามาดูถึงภาพรวมๆที่เขากำลังพูดกันเขายังอยู่ใน ในเรื่องของดีเรื่องของไม่ดียังแยกว่าดีไม่ดีหรือเขาระบุว่า คนนี้ดี เขา แล้วก็ให้ไปรวม ซึ่งเราเองอ่ะเราเป็นพ่อแม่เราเป็นผู้คุมทั้งหมด เราเราไม่ไปรวมอยู่แล้วเพราะ เราเป็นผู้ควบคุม ทุกอย่าง แล้วก็ดูพฤติกรรมดูว่าเขาจะ หรือว่าเขาไปเห็นส่วนไหนที่ดีไหมหรือเขาชอบแบบไหนแล้วก็ดูดูไปจ้ะ
อืม
ซึ่งยังไงก็ตามเราเป็นผู้ควบคุมงานอยู่แล้วเราขับเคลื่อนงานให้ไปในทิศทางที่เราต้องการจ้ะแต่ว่าเราไม่ไประบุว่าจะต้องทำลายคนนี้หรือว่าจะต้องยกคนโน้นคนนี้ไม่ได้เลยจ้ะ
อืม
ไม่มี เราไอ้ที่เราวางตัวเราวางแบบนี้จ้ะ ก็คือถ้าใคร ขึ้นมาดีเราก็เราก็ ให้เขาทำงานที่ดีของเราที่ทำรับงานไป อย่างเงี้ยฮะ
อืม
เพราะว่าทั้งหมดก็เป็นลูกอ่ะ
เข้าใจค่ะ
หรือว่าถ้าเช็คเข้าไปเขาก็เป็นคู่กรรมคู่เวรเราด้วย อย่างเงี้ย ที่เราเจอเนี่ยก็คู่กรรมคู่เวรอ่ะเพราะอะไรมันมามีผลต่อเรานี่ไงมันมากระทบเรา แล้วมันเด่นขึ้นมาก็แปลว่าอ๋อเป็นเคสที่เราต้องระบุเข้าไปละ ที่เราต้องจัดการเอาบุญบริษัททัศน์เนี่ยเอาไป เอาไปให้ เอาไปหล่อเลี้ยงละเอาไปยึดพื้นที่ แต่ถ้าไม่มีชื่อนี้โผล่ขึ้นมา ก็แปลว่าเราไม่ได้เข้าไปสู่การแก้ไขแต่นี่มันมีเข้ามา แล้วก็แก้ไขก็ให้บริษัททัศน์ พระ ผู้สร้างท่านจะกำกับออกมาเองจ้ะ ว่าจะให้เป็นยังไงว่าจะออกมายังไงจ้ะ ท่านจะกำกับ ท่านก็จะควบคุมให้ ให้ออกมาเป็นงานที่สุดแห่งธรรมของบุญนะจ๊ะ แล้วถ้าถามว่าข้อมูล ข้อมูลถูกต้องข้อมูลดีไหม เขามีส่วนดีๆอยู่เขามีส่วนที่ ใช่ไม่ใช่อยู่จ้ะ แต่ถ้าเราบอกเลยว่าอันนี้ผิดเลยเนี่ยคำตอบคือเราจะพลาดเลยทันทีเลยจ้ะ เราจะพลาดดังนั้นเราก็ดู ทั้งหมดเป็นลูกเราอ๋ออันนี้ดีแล้วก็หยิบเอามาใช้ อ๋อลูกเรากำลังไปทางนี้ก็ให้เขาเรียนรู้ไป แต่เราควบคุมอยู่ยังไงเขาก็รอด พอเขาเรียนรู้ตรงนี้ได้ปุ๊บ เขาเรารู้เรื่องนี้แล้วเราก็ประคับประคองเขาต่อ แล้วก็ดูแลเขาต่อเขาก็มาทางเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ หรือบางทีบางพวกเหมือนคนดีมากเลยเราก็ดูดูลูกเรา พอถึงจุดหนึ่งบางทีไปเจอกิเลสแรงๆเขาไปไม่เป็นอีกเหมือนกัน ตอนนั้นเราก็เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ดูดูแค่นี้เอง ไม่ได้เอามาเป็นที่พึ่งเลย ไม่คิดจะพึ่งเลยจ้ะ เราพึ่ง BARAMI สามสิบทัศน์นี่เอง เราพึ่งพระผู้สร้างจ้ะฉะนั้นข้อมูลอะไรทั้งหลายก็ดีอ่ะแล้วเราก็ดูอ๋อมีอย่างนี้หรือโอ้นี่เขารู้เรื่องแสงนี่เขารู้เรื่องของของมนุษย์ต่างดาวและคำว่ามนุษย์ต่างดาวเขาเข้าใจแบบนี้แบบนี้ ซึ่งมนุษย์ต่างดาว ก็โครงสร้างเขาก็กำกับเป็นท่อทานบุญมามาแต่จะเป็นแบบที่เขาว่ามาไหมหรือไม่เป็น ซึ่งมาตรฐานก็เป็นแบบ ที่มีโลกอยู่ด้วยกันสามทวีปสี่ทวีปนี้เองอะจ้ะ แล้วส่วนทวีปย่อยๆนี้ก็มีจ้ะ ก็มีอาจจะมาเป็นรูปแบบที่เขาโชว์กันมาเป็นจานบินนู่นนี้ก็ได้แล้วแต่แต่มันจะจานบินไหนก็เหอะเราจะดีไม่ดีอยู่ที่ BARAMI สามสิบทัศน์นี่แหละจ้ะเขาจะมาอะไรขนาดไหนยังไงก็ต้องมาเรียนเรื่องนี้จ้ะ ยังไงก็ต้องมาตั้งท่าทำดึงดูดบริษัททัศน์เนี่ยทั้งหมดเลยจ้ะมันก็อย่างนั้นนะจ้ะ เนี่ยฮะ คือเราก็ต้อง ลงลึกเข้าไปอีกครับว่าลึกเข้าไปอีกหมายถึงว่าเข้าไปสู่ระดับแบบให้หลุดออกไปอีกตอนนี้เราเริ่มหลุดละตอนนี้ให้หลุดออกไปอีกหลุดถึงระดับเนี่ยเราเป็นผู้ควบคุม เป็นพระผู้สร้างอย่างเงี้ยจ้ะและส่วนเรื่องของ คำนี้เราก็คือเราจะใช้หนี้ สิ่งที่เราได้ ได้ทำลายเขามาได้เอาเขามาเราจะใช้คืน ให้เป็นรูปแบบของศัพท์นี้จ้ะ เราไม่ได้ให้ เราไม่ได้ให้อภัยเขา มันจะไปให้อภัยอะไรเราเป็นคนทำเขาแล้วมันอภัยไหนอ่ะ เขาอาจจะต้องให้อภัยเรา <laughs> มันกลายเป็นภาษาผิดไปอีกอ่ะ ก็ลูกหนี้อ่ะเจ้าหนี้มาทวงแล้วเราจะบอกลูกหนี้บอกว่าบอกว่าเอาไม่เป็นไรเราจะให้เงินท่านแล้วกันเจ้าหนี้ก็จะบอกมันเงินท่านไหนก็เงินอัวก็หรือเอามา แล้วมันเพี้ยนกันใหญ่แล้วภาษา จะบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรเราให้เงินให้เงินท่านให้เงินท่านเลย เงินท่านอะไรก็เงินเขาอ่ะไม่ใช่เงินเราซะหน่อยเขามาเอาคืนอ่ะ แล้วดังนั้นสิ่งที่ เราบอกว่าเราก็ใช้หนี้คืนใช้หนี้คืนเราก็พูดของเราอย่างนี้ตลอดเลยนะ เมื่อเมื่อเขามาทวงแล้วก็ใช้หนี้คืนใช้หนี้คืน แล้วถ้าเกิดเรามีมากๆช่วงเรามีมากเราก็จะทยอยเราก็จะรวบรวมมาให้ใช้คืนล่ะ แต่ในตอนบางช่วงเราไม่มีเงี้ยดันเขามาทวงก่อนเงี้ย <laughs> เราก็หาให้เราก็ให้ให้ให้อย่างเงี้ยอาจจะทุลักทุเลหน่อย อย่างเงี้ยจ้ะ เพราะมันมีเหตุ มาก่อนอ่ะมันถึงเกิดผลแบบนี้ก็เป็นโอกาสที่เราใช้หนี้คืนแล้วการใช้หนี้เนี่ยจะทำให้เป็นเหตุของการได้ ปัจจัยสี่ได้บริษัทเพิ่มขึ้นตลอดเลยจ้ะ เป็นเหตุของความรวยจ้ะ ที่พระเดชพระคุณท่านบอกบ่อยๆว่าวิกฤตคือโอกาสจ้ะ ให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสกันนะจ๊ะ ท่านจะบอกตลอดเลย มันคือการค้น ของการทำงานที่ถึงทางของบุญที่ท่านค้นค้นมาให้เราได้ปฏิบัติกัน ให้เราได้ได้ร่วมกันค้นเพิ่มไปให้ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆในแต่ละความเป็นไป เพราะธรรมที่ไม่ใช่บุญเขาจะมารูปแบบไปเรื่อยๆจ้ะ เราต้องค้นเราต้องให้ทุกสถานะสภาวะทุกความเป็นไป จะต้องให้เป็นบุญบริสัมทัศน์ให้ได้เลย ซึ่งก็จะเป็นโจทย์ที่เขาตั้งมาแล้วเราก็แก้โจทย์ เป็นกรณีที่เขาบังคับมาแล้วเราก็ต้องแก้กรณีที่เขาบังคับนั้น ให้เป็นบุญบริสัมทัศน์ใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะ นั้นศัพท์ภาษาก็คือการ การใช้คืน ก็ต้องบอกเขาบอกว่าเป็นการ ให้คืนในสิ่งที่ ได้เคยกระทำกับเขามาจ้ะ ให้อธิบายเป็นภาษาแบบนี้จ้ะเป็นคำแบบนี้ ก็คือ ให้คืน ในเหตุที่เราเคยทำเขามาบอกอย่างเงี้ยจ้ะ ศัพท์เป็นคำนี้จ้ะ แล้วจะเป็นคำถามต่อแล้วมัน แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยมันเป็นเหรอมันใช่เหรอ เขามาทำกับเรานะ แล้วก็อธิบายไปว่าคุณเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอยุคนี้เขาวิทยาศาสตร์กันนะ action reaction อ่ะ มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่มีเหตุไม่มีด้วยเหรอถึงทำให้เกิดผลแบบนี้ อย่างนี้เราต้องชัดเจนกับ วิทยาศาสตร์นะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แบบงมงายหรือไม่ได้แบบย้อนไปเก่าๆเลย ใหม่ล่าสุดตลอด เป็น ระบบความคิดที่ใหม่ๆเลยล่ะ ยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆอ่ะ ก็ต้องชัดเจนกับ กับหลักของวิทยาศาสตร์ที่ล่าสุดใหม่ๆที่ค้นมา ที่ชัดเจนขึ้นนี่ฮะแล้วก็ถ่ายทอดแบบนี้ ถ้าจะถามว่าใช้ศัพท์ไหน ก็บอกก็เป็นการบอกว่า เราก็ต้องใช้คืนเขานะ เพราะ จะต้องมีการกระทำแบบนี้คือมีการกระทำแบบนี้ ซึ่งเรากระทำกับเขามาก่อน เราจะถ่ายทอดนี้ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อหนาแน่นมากๆมาคนเขาจะคิดระบบนี้กันหมดเลยจ้ะ เขาจะใช้หนี้คืนใช้หนี้คืนเมื่อใช้คืน แล้วรายละเอียดของการใช้ให้เป็นด้วยเนี่ย งานของการเป็นชาวศิวิไล เป็นยุคชาวศิวิไลก็จะชัดเจนขึ้นแหละเป็นจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยจ้ะก็บอก concept เขาว่ามันเกิดอย่างเงี้ยขึ้นภาษาเลยต้องออกมาเป็นอย่างนี้
ขึ้นมา จากความเข้าใจ
มันไม่ใช่ว่าให้อภัย มันจะไปอภัยได้ไงอ่ะมันเป็นของเขาอ่ะ แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะต้องทำอ่ะแล้วไปอภัยอะไรเขา จะไปเอาคืนอีกเหรอเอาคืนอีกมันก็แย่เลย เจ้าหนี้เขามาทวงหนี้เรา เอาเงินไปยังเอาเงินที่เป็นของเขาคืนมาอีกเหรอ มันจะเป็นยังไงซะแล้วมันมันผิดปกติซะแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยจ้ะเราก็ว่าอย่างนั้นจ้ะ